ส่วนเรื่องราวของน้องๆเยาวชนแห่งชาตินะคะที่ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นวันนี้นะคะจะพาไปรู้จักตัวอย่างเยาวชนที่หมั่นศึกษาเรียนรู้จนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติสาขาการศึกษาและวิชาการนะคะเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะจากทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะจะพาไปรู้จักกับโอ้โหหนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้นะคะใส่แว่นโอ้โหท่าทางจะเรียนเก่งนะคะก็คือน้องวริศลุยพันธ์เป็นนิสิตชั้นปีที่หนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่เด็กแล้วนะคะน้องมีความสนใจด้านวิชาการหลากหลายแขนงมากทั้งด้านประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แล้วก็ดนตรีด้วยนะคะยังคลุยเพียงออย่างเงี้ยก็สนใจจุดเริ่มต้นของการหมั่นหาความรู้ก็คือทบทวนค้นคว้าด้านประวัติศาสตร์จากหนังสือการ์ตูนประวัติศาสตร์นะคะ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาข้อมูลจากมุมมองในตำราเรียนนอกตำราเรียนสถานที่จริงตามแหล่งเรียนรู้อุทยานประวัติศาสตร์ด้วยนะคะโดยส่วนตัวชื่นชอบสมัยอยุธยามากที่สุด
อืม
และด้วยใจรักในการค้นคว้าหาข้อมูลนี้นะคะก็เลยทำให้ คว้ารางวัลในการแข่งขันวิชาการโครงการเพชรยอดมงกุฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปี สี่ ถึงปี หก วิชาประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็รับถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนอกจากนี้ยังได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะจากการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกด้วยซึ่งประสบการณ์การหาความรู้ในการแข่งขันทุกๆครั้งก็จะเกิดการพัฒนาตัวเองนะคะ กรมกิจการเด็กและเยาวชนก็จัดพิธีมอบรางวัลเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะไปฟังน้องดูค่ะ
ผมว่าประวัติศาสตร์มันให้แง่คิดให้บทเรียนเราทำให้เราเรียนรู้จากอดีตครับแล้วก็มันทำให้เราเป็นคนที่ รู้จักพิจารณาต่างๆสิ่งต่างๆโดยที่ต้องหาหลักฐานหรือว่าเหตุผลมาประกอบไม่ใช่คิดขึ้นมาลอยๆอย่างเดียว